วิธีทำภาพเป็นเสือใบจากหนังเรื่องเสือง่ายๆ แถมฟรี อยากได้ภาพเท่ๆ เหมือนพระเอกในหนังเสือไหม วันนี้ผมจะบอกวิธีทำง่ายๆ ฟรี ใช้ เอ ไอ ตัวเดียวเข้า Google Chrome ก่อนเลย จากนั้นพิมพ์คำว่า Gemini แล้วกดค้นหา จะเจอเว็บ Gemini ให้คลิกเข้าไปได้เลย เมื่อเข้ามาในเว็บแล้ว ให้กดที่ไอคอนรูปบวกมุมล่างซ้าย จากนั้นคลิกอัปโหลดไฟล์ แล้วเลือกรูปของคุณ เสร็จแล้วให้นำข้อความคำสั่ง prompt ด้านล่างนี้ไปวางในช่องข้อความ จากนั้นคลิกจุด สาม จุด แล้วเลือกคำว่า รูปภาพ Image แล้วกดส่งข้อความได้เลย รอ เอ ไอ สักครู่ แล้วคุณจะได้ภาพเสือใบที่ดูโหด ขลัง เท่สุดๆ เหมือนหลุดมาจากหนังเลย วิธีเซฟรูปภาพ เมื่อ เอ ไอ สร้างเสร็จแล้ว คลิกที่รูปจะมีไอคอนดาวน์โหลดขึ้นมา กดโหลดได้เลย เพียงเท่านี้คุณก็จะได้ภาพเสือใบ โทนเข้ม ดุดัน เต็มพลัง เหมือนนักสู้ผู้มีจิตวิญญาณเสือในตัว
แล้วถ้าคุณอยากทำได้แบบนี้เอง อยากสร้างรูป วิดีโอ หรือคอนเทนต์ เอ ไอ ผมเปิดสอนครบทุกขั้นตอน ตั้งแต่พื้นฐาน จนสร้างรายได้ ไม่ว่าจะสอนทำภาพ เอ ไอ ทำวิดีโอ หรือการตลาดออนไลน์ ผมสอนหมดครับ แถมยังรับแก้ปัญหาแพลตฟอร์มด้วยนะ เพจติดแดง โดนแบน ยิงแอดไม่ผ่าน หรือบัญชีปิดการมองเห็น ผมช่วยได้ครับ อยากทำรูป อยากทำคอนเทนต์ หรืออยากปั้นเพจให้โต แค่ทักมาครับ ผมยินดีช่วยเต็มที่เลย ถ้าชอบทริคดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วแท็กเพื่อนมาลองแปลงร่างเป็นเสือใบไปด้วยกัน